สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมนะฮะทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับลูกค้า มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะฮะจะเป็นงานป้ายหนังสีดำนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมให้ดูงานป้ายหนังสีดำนะฮะตรงนี้นะฮะ งานป้ายหนังสีดำตรงนี้นะครับขนาดตามป้าย W34 L32 กางเกงตัวนี้จะเป็นสีออกสีกรมแบบนี้นะฮะ ขนาดวัดจริงเอว34 ยาวทั้งตัว 41 ปลายขา 8.5 งานตุรกีนะฮะเป็นงาน made in ตุรกีราคา 1,000 กับ 50 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ตรงไซส์ท่านใดนะฮะติดต่อขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูรูปภาพเพิ่มเติมที่เบอร์โทร 096 151 9525 กับทางแอดมินเราได้เลยนะครับลูกค้าเนี่ยนะฮะสวยๆเข้มๆเลยนะฮะ เป็นสีกรมเข้มๆแล้วก็เป็นป้ายหนังดำอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูงานเดี๋ยวผมจะดูงานปลายขาให้นะงานปลายขาจะเป็นงานปลายขาฟอกเดิมนะฮะ เป็นงานปลายขาฟอกเดิมเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวเย็บหรือเย็บแบบซิงเกิลที่มาจากโรงงานผู้ผลิตนั่นเองนะฮะการเย็บแบบด้ายเดี่ยวสวยๆนะฮะเนี่ยนะฮะ เย็บได้คมแล้วก็มาตรฐานมากเลยนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านในกันนะฮะ รายละเอียดด้านในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก็จะมีกระเป๋าในสายสกรีนฉลอง100 ปีก็คือเป็นรุ่นฉลอง100 ปี สกรีนเพื่อการันตีรีวายมีความเป็นมามากกว่า100 ปี ป้าย Red Bat นะฮะเนี่ยนะฮะ Red Bat แปลตรงตัวนะที่เรียกกัน Red Bat ก็ red ก็แดง bat ก็ค้างคาวนั่นเองนะฮะหรือป้ายค้างคาวแดงนะจะเรียกตรงๆนะก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีป้ายแคร์นะครับ ป้ายแคร์จะเป็นรุ่นป้ายแคร์4ใบนะฮะป้ายแคร์เยอะๆแบบนี้เป็นพวงๆแบบนี้นะฮะโดยทั่วไปแล้วโดยส่วนใหญ่แล้วจะหลังปีพ.ศ. 2000 มาทั้งนั้นนะฮะจะเป็นยุคใหม่ๆหลังๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูวันเดือนปีที่ผลิตให้นะฮะ วันเดือนปีที่ผลิตกางเกงตัวนี้ 11 14 ก็สัปดาห์ที่ 11 ปี 2014 นั่นเองนะฮะจะอยู่ที่ใบสุดท้ายนะครับ ส่วนใบแรกก็จะเป็น made in นะฮะก็จะแจ้งที่มานะครับ made in ตุรกีนะครับก็ ใบที่2ยาวๆนี้ก็จะเป็นบอกวิธีเก็บดูแลรักษานะฮะ ส่วนใบสุดท้ายก็จะบอกวันเดือนปีที่ผลิต PO สั่งซื้อสั่งจ้างสั่งผลิตนั่นเองนะฮะในการทำธุรกิจของเขานะครับ แล้วก็จะมีวันเดือนปีที่ผลิตเลขรหัสหลังกระดุมหรือเลขรหัสสถานที่ผลิตนั่นเองนะฮะเลขรหัสสถานที่ผลิตหรือเลขหลังกระดุมจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ เลขหลังกระดุมจะ แทนความหมายที่ว่ากางเกงตัวนี้ผลิตที่โรงงานไหนประเทศอะไรนะครับคือเลขหลังกระดุมนะฮะ ครับผมเป็นสีกรมเข้มๆนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ย้ำอีกทีครับผมขนาดวัดจริงเอว33 ยาวทั้งตัว 41.5 ปลายขา 8.5 made in ตุรกีราคา 1,000 กับ 50 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 0961519525 กับทางแอดมินเราได้เลยนะครับผมขนาดตามป้าย W34 L32 นะครับงานป้ายหนังสีดำเนี่ยจะมีน้อยนะฮะแต่ก็มีมาปนมาเรื่อยๆทุกกระสอบนะฮะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับมาณโอกาสนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ย้ำอีกทีติดต่อขอดูภาพนิ่งหรือดูรายละเอียดป้ายต่างๆได้ที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับขอบคุณครับ